สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสวนเขียวกาญจน์byยาค่ะ บอนสีที่อยู่ในถุงอบบอนสีแบบนี้ เราสามารถที่จะเปิดปากถุงอบบอนสีเพื่อที่จะเติมน้ำลงไป หรือว่าถ้าเราเปิดถุงอบบอนสีออกมาแล้ว บอนสีของเราที่อยู่ในถุงอบนี้จะได้รับผลกระทบหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะเพื่อนๆ เพื่อนที่ปลูกเลี้ยงบอนสีมือใหม่ อาจจะยังไม่ทราบว่าการอบบอนสีทำเพื่ออะไรค่ะ การอบบอนสีเราอาจจะอบบอนสีเนื่องจากระบบรากยังไม่แข็งแรง เราจึงนำบอนสีใส่ถุงอบเพื่อลดการคายน้ำที่ปากใบ เนื่องจากว่ารากยังไม่สามารถดูดน้ำได้อย่างเต็มที่ หรืออาจจะเป็นสาเหตุอื่นๆ เช่น ต้องการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น หรือว่าป้องกันแมลงไม่ให้มารบกวนในช่วงฤดูหนาวเช่นนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีสาเหตุมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ที่เป็นสาเหตุให้เราจะต้องอบบอนสีนะคะ อย่างต้นมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้นะคะ ที่ยานำเข้าถุงอบก็เนื่องมาจากว่าต้นบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้เดิมทีเป็นต้นเล็กๆนะคะ และระบบรากของเขายังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เขาเจริญเติบโตได้ช้ามากๆเลย ยาต้องการที่จะให้ระบบรากของต้นบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้ดีขึ้นนะคะ ประกอบกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ก็จะมีโรคพืชต่างๆนะคะ มีเชื้อรา มีเพลี้ย มีไร แล้วก็มีโรคพืชมารบกวน ยาก็เลยนำบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้เข้าถุงอบ เพื่อตัดปัญหาที่มาลุมล้อมนะคะ แต่เมื่อยานำบอนสีต้นนี้เข้าถุงอบไปได้สักประมาณ1สัปดาห์ค่ะ ยาก็พบความผิดปกติว่าหลังจาก1สัปดาห์ผ่านไป บอนสีต้นนี้ก็ไม่ค่อยจะยอมโตสักเท่าไหร่ แล้วก็แถมยังไม่ยอมแตกใบใหม่อีกด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ยาสังเกตเห็นน้ำในถุงอบบอนสีที่ยาใส่ไว้บริเวณก้นถุงแห้งไปหมดแล้ว และยายังสังเกตเห็นหน้าดินค่อนข้างแห้งอีกด้วย วันนี้ยาก็เลยมาเปิดถุงอบบอนสีดูนะคะว่าบอนสีมัฆวานรังสรรค์มีความชื้นเพียงพอหรือไม่ เมื่อยาเปิดถุงอบบอนสีออกมาก็พบว่าที่หน้าดินในกระถางบอนสีค่อนข้างแห้ง แล้วก็น้ำบริเวณก้นถุงแห้งไปหมดแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้บอนสีขาดน้ำ ทำให้บอนสีในถุงอบบอนสีไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ดีค่ะ แบบนี้ยาก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีการเติมน้ำลงไปในกระถาง และปิดปากถุงอบบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้แบบเดิมก็ได้นะคะ ข้อพึงระวังนะคะก็คือว่าเราต้องพยายามอย่าให้ใบของบอนสีสัมผัสกับถุงพลาสติกค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ใบของบอนสีเสียหายได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆพบปัญหาเรื่องน้ำในถุงอบบอนสีแห้งอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะแค่เติมน้ำแล้วก็ผูกปากถุงอบบอนสีเหมือนเดิมก็พอค่ะ แต่สำหรับยาแล้วนะคะ ยามีปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่จะต้องแก้ไขนั่นก็คือ นอกจากน้ำในถุงอบบอนสีแห้งแล้ว ก็ยังมีดินในกระถางบอนสีที่ค่อนข้างแน่นอีกด้วยนะคะ ยาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนดินให้กับบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้เสียใหม่ค่ะ เดี๋ยวยาจะลองรื้อกระถางบอนสีต้นนี้ดูนะคะ ว่าระบบรากของบอนสีเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เท่าที่ดูนะคะ ก็จะพบว่ารากของบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้ มีมากกว่าของเดิมค่ะ แต่ก็ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะคะ เราอาจจะนำบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้ เติมน้ำแล้วก็ใส่ในถุงอบเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเลี้ยงในถุงอบต่อไปก็ได้ แต่ยาเลือกที่จะเปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีต้นนี้ แล้วก็นำบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้ เอาออกมาเลี้ยงนอกตู้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ชื่นชมความงามของบอนสีมัฆวานรังสรรค์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดินที่ใช้ปลูกบอนสี ยาก็จะใช้ดินขุยไผ่สำเร็จรูปที่ยาซื้อมานะคะ ผสมกับปุ๋ยหมัก ผสมซากพืชแล้วก็กากน้ำตาลหมักเป็นเวลา 2 ปี ในอัตราส่วน 4:1 ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะผสมดินปลูกเองก็ได้ค่ะ แต่ว่ายาไม่สะดวกที่จะผสมดินปลูกเองนะคะ ยาก็เลยเลือกที่จะซื้อดินสำเร็จค่ะ แต่ในการเลือกซื้อดินสำเร็จรูป เราก็ควรที่จะเลือกให้ดีค่ะ ก็ควรจะเลือกดินที่เป็นดินร่วนแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ให้เหมาะกับการปลูกบอนสีของเราค่ะ ซึ่งยาก็เลือกใช้ดินสำเร็จเป็นดินขุยไผ่ผสมกับซากใบไม้ค่ะ ยาก็จะคลุกเคล้าดินขุยไผ่กับปุ๋ยหมักที่เตรียมเอาไว้ ให้เข้ากันค่ะ เนื่องจากบอนสียังต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ยาก็จะใช้กระถางไซส์เดิมค่ะ และรองก้นกระถางบอนสีด้วยกาบมะพร้าวสับ เพื่อช่วยให้ดินไม่ไหลออกตามรูที่ก้นกระถางมากนะคะ แล้วก็ยังช่วยอุ้มน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับบอนสีด้วยค่ะ เดี๋ยวยาจะนำบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้นำไปล้างรากให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าจะมีรากเน่าหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เท่าที่ดูนะคะ รากก็เป็นสีขาว คุณภาพใช้ได้ค่ะ แต่ว่ารากไม่ค่อยเดินดีสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ารากเป็นสีขาวแบบนี้ก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ตัดรากทิ้งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราเจอรากเป็นสีดำคล้ำนะคะ แสดงว่าต้นบอนสีอาจจะแช่น้ำมากจนเกินไปทำให้รากเน่า แบบนั้นนะคะ เราจะต้องตัดรากที่เป็นสีดำทิ้งนะคะ เราก็มาปลูกบอนสีกันค่ะ ใส่ดินไม่ต้องเต็มกระถางนะคะ นำบอนสีวางเอาไว้ แล้วก็นำดินที่เราเตรียมเอาไว้ มากลบรอบๆต้นบอนสีค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ไม่ต้องกดดินแน่นนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้ว ยาก็จะนำน้ำในฝักบัว ซึ่งยาได้ผสมไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นยากำจัดเชื้อรา นำผสมกับน้ำ แล้วก็นำมารดบอนสีเพื่อป้องกันเชื้อราในช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะเพื่อนๆ และถ้าดินร่วนระบายน้ำได้ดี เมื่อเรารดน้ำลงไป ดินก็จะซึมสู่ก้นกระถางได้ดีแบบนี้ค่ะ น้ำก็จะไม่ขังอยู่ที่ผิวหน้าดินนะคะ เราจะต้องสังเกตด้วยนะคะว่าดินที่เราใช้ ระบายน้ำได้ดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบอนสีเขาจะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยาก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2565 ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีนะคะ แล้วก็ตลอดไปค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดที่ประเทศไทยของเราไม่ค่อยสู้ดี เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่เพิ่มมากขึ้น และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วย ยาก็ฝากเพื่อนๆนะคะว่า เราควรจะระมัดระวังตัวแล้วก็ไม่ประมาทค่ะ อยู่บ้านปลูกบอนสีกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ